โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ ball UD Channel นะครับตอนนี้เวลาตีสองสี่สิบกว่านาทีแล้ว เรากำลังจะเดินทางครับ นี่ครับไปกันสามคันนะครับนี่ อี เอ็ม ที Yamaha อ่า Aerox เอ็ม ที สองคันนะครับ ตอนนี้กำลังเติมพลังอยู่ วันนี้
เจ็ดโมงวะ
เราจะไปไหนกันครับไปไหนกัน
วันนี้เราจะไปภูซางครับผม
อยู่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่อำเภอสุวรรณคูหาครับจังหวัดหนองบัวลำภูครับผม
โอเคครับเดี๋ยวติดตามชมบรรยากาศไปด้วยกันนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับผม
รถ service
อันนี้รถ service ของเรานะครับเนี่ยตามจะตามนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็จะตีสามพอดีนะครับเราก็จะออกเดินทางกันแล้วนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็น่าจะอยู่ที่หนองบัวลำภูแล้วนะครับตอนนี้ก็ วิ่งไปทั้งหมด จากบ้านนะครับ หกสิบแปดจุดสาม กิโลนะครับผมน้ำมันก็เหลือสองขีด <laughs> โอเคครับตอนนี้ทางก็ค่อนข้างที่จะ สมบุกสมบันนะครับผมก็ทุรกันดารนิดนึงนะ โอ้โห เหมือนทาง ไปดงบ้านผมเลยนะ สถานีภูซางนะครับผมทางขึ้นนี้นะครับผมทางขึ้นของเรา ค่อนข้างแจ่มเลยนะ โอเค เกียร์หนึ่งเลยนะเนี่ย โอ้ โอ้ ตีห้าสามสิบแปดนะครับ ครับตอนนี้เราก็จะขึ้นไป ดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ก็มีคนนำนะฮะนำ แกน่าจะเฝ้าที่นี่อยู่นะครับผม ตอนนี้ก็มอไซค์ขึ้นมาได้นะ ก็จะหกโมงแล้วนะครับผม ไม่กี่นาทีก็หกโมงเช้าแล้ว ทางค่อนข้างยากนะครับผม ระมัดระวังนิดนึง โอ้โห ดูแล้วโคตร สวย
ถ้าตรงนี้ส่วนมากจะเดินขึ้นมา เพราะว่าผู้หญิงอย่างเงี้ยขับไม่ไหว แต่ดูแล้วพวกเราขับน่าจะขับเก่ง ก็เลยพามอเตอร์ไซค์ขึ้นมา จริงๆแล้วต้องบอกล่วงหน้าหรือจองจังสิพานำเที่ยว อันนี้ถือว่าเคสนี้ มีความตั้งใจพยายาม
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีภูซางแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะครับ ชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ นี่ครับ รอครับ รอพระอาทิตย์ขึ้นครับผม ก็เดินทางมาทั้งหมด โอเคครับ เดินทางมาทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดแปด กิโลนะครับผม จาก หน้าบ้านเลยนะครับ
นี่นี่ เอาไล่ตังค์นะตังค์เอา
ไปกลับเกือบสามร้อย
เดี๋ยว บรรยากาศดีมากครับผม แต่ว่าวันนี้ก็ไม่ค่อยหมอกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ
เอามุมนี้ก็ได้ให้มันเห็นขา
เดี๋ยวรอชมพระอาทิตย์ขึ้นครับผม
เอาไป
ครับตอนนี้เราก็ลงมาที่จุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็น ชมอันนี้เป็นชมพระอาทิตย์ขึ้นป่ะแม่นนะเออพระอาทิตย์ตก
มุมนี้เป็นพระอาทิตย์ตกครับ
นี่นะครับ แต่ว่าพวกเรามาตอนเช้าครับ ก็จะไปเห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะตรงนู่นครับนู่น อันนี้ต้องมาตอนเย็นครับตรงนี้ โอ้บรรยากาศดีมากครับ นี่ครับเรามากันสามคันนะครับผม Yamaha นะครับผมสปอนเซอร์ Yamaha นะครับ คือทนมากครับ ขึ้นเขาขึ้นภูนี่โอ้โหสบาย
อ๋อลองอยู่ว่าสิไปหับไปหับเยี่ยมเลย
นี่นะครับ
เอ๊ะ
นี่ครับ
ขอทาน อันนี้น้ำเนื้อ
สถานี ภูซางนะครับผม นี่ครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ แนะนำเลยครับผม ตรงนี้โอ้บรรยากาศดีมาก คือตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่มา
เศร้าเดียวโว้ยโซ่ไม่ได้บ่ได้
ช่วงนี้ก็จะ เป็นธรรมชาติที่ธรรมชาติจริงๆนะครับผม
อยากอยู่มัดมือไหมครับ
อ๋อข้าวกลับไปงานบอก ไปอยู่มหอดมาแรกกับผู้สาวเต็มผู้เนี่ย
นี่ครับ
ลังมาเบิดมือ
เรามีกาแฟสดด้วยนะครับวันนี้ นี่ครับ พี่เขาจะทำกาแฟสดนะครับผม
ดิบดิบ
เขาเขาเอิ้นว่ายังก็
ดิบดิบ
ดริปนะครับผม
กาแฟมือกาแฟดิบ หมุนมือ
โอ้โหวิธีการทำยังไงครับนี่
นี่ครับเอากาแฟตรงนี้
โอ้กาแฟใส่ตรงนี้เนาะ
แล้วก็จะมีกาแฟออกตรงนี้ครับ
โอ
แล้วก็เอาผงตรงนี้ไปดริปในน้ำร้อนแล้วมันก็จะค่อยขึ้นครับ
้ อืม นี่ผมก็ไม่เคยเคยเห็นนะครับครั้งแรกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาชมกันครับผม
วิธีดมกาแฟนะครับ
อันนี้สถานีเอ่อสถานที่ท่องเที่ยวนี่ตั้งอยู่ที่ไหนครับ อยู่
มึงนี่ อือหือน้ำดมกาว
<laughs> อันนี้อยู่อยู่จังหวัดไหนครับนี่
อยู่ภูซางครับผมอยู่
อยู่หนองบัวลำภู
อยู่ภูซางครับภูซาง
ภูซาง
อำเภอสุวรรณคูหา
จังหวัด
หนองบัวลำภู
หนองบัวลำภูครับ ใครอยากมาเที่ยวก็มาได้ครับผม
ทางดีครับ
ทางคือแบบสุดยอดมากครับผม ใครเอารถยนต์มานี่สบายครับผม
มอเตอร์เวย์
นี่ครับดูสภาพรถ
แต่ว่ารถเฮามันทนดีเด้
นะครับผม นี่ครับ
นี่ต้องมาเบิ่งคันนี้
ดูก่อนนะครับ
รถรอหน่อย
นี่ครับ Aerox นะครับ มาได้ครับ สายพานก็มาได้ครับ ไม่ต้องกลัวครับผม นี่ครับดูเจ้าของรถนะ Aerox นี่
ปัดยางขนาดหินหินมึงแล้วนี่ยางยางยังบ่เข้า
รู้ว่าทำไมถึงมาได้นะครับผม นี่ มีแต่ Yamaha นะครับ สปอนเซอร์นะครับ เข้าตอนนี้เลยครับ
อยากให้เห็น อรรถรสของการบดมือเราจะรู้ว่ามันหอมขนาดไหน จริงๆบดไว้แล้ว
ลองไปไฟ
คือเอาไว้ทำให้คนเยอะๆ
ลองก่อน อันนี้กาแฟสดบดมือเลยนะครับผมบรรยากาศด้านหลังครับ
เดี๋ยวนะ
โอ้
เราจะเอาไผ่อ่อน
ขั้นตอนต่อมาทำอะไรครับผม
การ burn นะ
เขาเรียกว่าการเบิร์นนะครับ
ต้ม
ต้มกาแฟ
ต้มด้วยมอคค่าพอต
มอคค่าพอต
เพื่อ กาแฟมันค่อยสิค่อยมันสิค่อยๆฟดดันขึ้นมา
หม้อแรงดัน มัน
อ๋อ
มันจะมี อ่า วาล์วตรงนี้เป็นวาล์วแรงดัน
ครับ
พอน้ำมันร้อนมากๆมันจะมีแรงดันอากาศดันขึ้น ดันขึ้นมากาแฟจะขึ้นมาตรงนี้
โอ้ครับ
แล้วลงไปในหม้อ มันจะเป็นน้ำร้อนดันสารกาแฟขึ้นมา
ครับผม
เขาเรียกหม้อค่าพอต เปิดไปก่อนก็ได้
มอคค่าพอต
เราจะเห็นตอนมันดันขึ้นมาแล้วมันมันจะไล่ฟองอากาศ
ครับตอนนี้กำลังเนี่ยเขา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 เรียกว่ายัง
ไล่ฟอง
กำลังไล่ฟองนะครับผม นี่ครับ
แรงดันน้ำจะขึ้นมาไล่ สารกาแฟขึ้นมา
นี่ครับ โอ้ กับบรรยากาศ
กินกิน
เดี๋ยวมันจะกระเด็นแล้วทีนี้มันจะหมดละมันจะหมดละ
สุดยอดนะคาราเมล
โอ้ ปิดฝาไว้
เออนี่
เอาเบา เอาเสียงเอาเสียง
อืม
โอเคครับเดี๋ยว
จริงๆ
เรามาลองชิมกาแฟสดกันดูนะครับผม
เดี๋ยว เอาไหม อืม
เป็นไงครับหอมไหมครับ
หอมมากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยชดแก้วได้
ครับผม
เราเราไม่ใส่ได้ไหมครับคาราเมล
ได้
ไม่ใส่ก็ยิ่งดีเพราะว่า
อืม
เป็นกาแฟดำ
เราจะได้รสชาติกาแฟ
หอม
อืม
หอมมากเลยครับผม นี่ครับ ร้อนๆ กับบรรยากาศ โอ้โห
ค่อยเอาแก้วเปล่ามาชนกันเนาะ ไปกินกาแฟก่อน
กินอโรมา เทอราพี
เดี๋ยวลองลองชิมดูนะเฮ้ยตอนนี้มี นักท่องเที่ยวมาแล้วครับ
ชาวบ้าน ชาวบ้านเขาไปไล่ เลยพอ
อืม
ตาซื่นมกกอก
อ่า
กาแฟสด
อืม
ลืมบอกวิธีกินกาแฟให้ดมก่อน
แม่นต้องเป่า
โอ้
ดมไปแล้วค่อยๆจิบ
ดม
ดมแล้วก็จิบเหมือนกินไวน์อ่ะ
เป่าขึ้นจักหน่อยน่ะ อืม
ดมแล้วก็จิบ ดมแล้วก็จิบ
เดี๋ยวเราเติมคาราเมล นี่ครับอุ้ย
อืม
ทีพอตนะครับ
ขอบขอบคุณ น้องแนทนะครับ ที่ดริปกาแฟให้กิน
ครับ นี่ครับ นี่ครับ
พุ่นเอาหยาคนธรรมดาบอก
ทีพอตนะครับสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะครับ
เดี๋ยวมาใส่คาราเมลออกไปกลายเป็นลาเต้แล้วนี่เห็นบ่
ใส่ใส่เยอะบ่นี่
อืม
ต้องหลายก็ได้ พอแล้ว
พอแล้วนะ
เอาโคตรคนเพิ่นสู้กาแฟดำบ่ไหวแล้วเพิ่น ขมว่ะ
แม่นเรากินฮอดมื้ออื่นก็บ่เบิดอะ
โอ้โหเดี๋ยว เรา
ไม่ดำขมกันอีกบ่
ใช้ธรรมชาตินะครับผมในการ
ใส่อีกก็ได้ เอาแนวข้นนี่
เดี๋ยวยืมยืมยืมหน่อย
อืม
อืม
ใส่หน่อยเดียวแล้ว
กาแฟมันก็ไม่อันนี้หรอกไม่แพงหรอก แต่เราได้ ธรรมชาติได้อากาศ
ครับผม
ไอ้ ไอ้พวกที่กินแก้วละร้อยยังสู้เราไม่ได้เลย
อืม
นี่คือความได้เปรียบ
ก็คันว่าผู้ใดใจบ่สู้ขึ้นมานี่ถอยเลยฟ้าวเลย
โอ้ สุดยอดเลยครับ